เราจะมาแต่งรูปนี้กันครับใน ibisPaintX องค์ประกอบของภาพก็จะมี นี่นะครับ พื้นสี เส้นขอบ รอบตัวรูปเรานะครับ แล้วก็ Gimic ตัวนี้นะครับที่เป็นภาพทองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เราก็เข้ามาสร้างงานใหม่ใน ibisPaintX นะครับนี่แผ่นงานของเรา จากนั้นเราก็ มาดูที่ layer นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ layer ชั้นที่หนึ่งนะครับ มีกรอบสีฟ้าล้อมรอบอยู่อ่ะเราก็ย่อหน้าต่างลงมานะครับปึ๊บ เราจะมาเทพื้นหลังก่อนนะครับ จะมาทำพื้นหลังเป็นสีพื้นก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ฟังก์ชันการเทสีนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ฟังก์ชันหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปแปรงนี้ กดมาที่ถังสีนะครับ ปึ้งอ่าณตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชันถังสีแล้ว เราก็มาเลือกสีนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง อ่าประมาณ นี้นะครับ เลือกสีเหลือง โอเค ได้แล้วเราก็กด ย่อหน้าต่างนะครับ ได้สีเหลืองเสร็จแล้วก็แตะไปที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟังก์ชัน ถังสีนะครับ แล้วก็แตะไปเลยปุ๊บอ่า อ่าเข้มไปนะครับ เราสามารถปรับสีได้นะครับ แล้วก็จิ้มมาที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ให้อ่อนลงหน่อยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ กดย่อหน้าต่างปุ๊บเปลี่ยนสีก็แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ แตะไปที่หน้าจอ อ่าโอเคละ ชอบสีนี้นะครับ ต่อไปเราเข้ามาที่ layer นะครับ เพิ่ม layer อีกหนึ่งชั้นนะครับ เราเข้ามาที่เครื่องหมายบวก นี่นะครับ ปุ๊บอ่า เราก็จะได้ layer ชั้นที่สองนะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านี่นะครับณชั้นนี้เราจะนำเข้ารูปภาพของเรานะครับ ที่เราได้ cut ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาที่กล้องถ่ายรูปนะครับปุ๊บอ่าเราก็มาเลือกรูปภาพ ที่เราจะทำการแต่งนะครับเอาผมเอารูปนี้นะครับ ปุ๊บ กด เสร็จสิ้นนะครับนี่รูปของเราได้เข้ามาแล้วครับ เราสามารถปรับย่อขยายได้นะครับผมปรับ ย่อขยาย เป็นแบบนี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ ติ๊กถูก ปุ๊บอ่า ทางแอปก็จะถามว่าแยกลายเส้นภาพวาดไหมแล้วก็กดยกเลิกนะครับปึ๊บอ่าตอนนี้ layer รูปภาพของเรานะครับ อยู่คนละ layer กับตัว พื้นหลังนะครับ เราจะมาใส่เส้นขอบให้กับรูปภาพของเรานะครับ เราก็เข้ามาที่ layer รูปภาพนะครับมีกรอบสีฟ้ารอบๆอยู่ เราจะทำงานที่ layer ชั้นนี้นะครับ เราก็มาที่ฟังก์ชันหลักนะครับ เข้ามารูปที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บมาเปลี่ยนเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ปึ๊บอ่าแล้วเราก็เลือก นี่ครับอยู่ที่ ฟังก์ชันรูปแบบนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาที่เส้นขอบด้านนอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นขอบด้านนอก จิ้มไปหนึ่งครั้งครับ อ่าก็จะปรากฏเส้นขอบนะครับ เราก็จิ้มอีกหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บอ่า ก็จะปรากฏฟังก์ชันมาให้นะครับ สามารถปรับความหนาได้นะครับ อันนี้ มีความหนา ลบรอยหยักนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นสีนะครับเราสามารถเปลี่ยน สีได้นะครับ อ่าจะเป็นสีชมพูหรือว่า สีเขียว สีแดงอ่าผมเลือกสีขาวนะครับ เป็นสีม่วงก็ได้ผมเลือกสีขาวนะครับ อ่าจะประมาณนี้ โอเค กดแตะนอกพื้นที่นะครับจากนั้นก็ปรับรูปให้เข้าที่นะครับ เมื่อเราได้เส้นขอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กด ติ๊กถูกนะครับนี่นะครับ แล้วกดปิด ปึ๊บอ่า เสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเราจะมาใส่ Gimic นะครับ เราก็ต้อง Gimic ก็คือรูปที่แต่งรูปทองนะครับ เราก็ต้องมาเพิ่ม layer อีกหนึ่งชั้นครับเข้ามาที่ layer นะครับ นี่แล้วกดบวก layer นะครับตรงนี้นะครับกดบวก ปึ้งอ่า ก็จะได้ layer การทำงานขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นครับเราก็เข้ามาที่กล้องถ่ายรูปครับ นำเข้าภาพ Gimic ทองนี่นะครับตรงนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ปึ้งอ่าแล้วกดเสร็จสิ้น นี่นะครับก็จะมาแล้วนี่ครับเราสามารถ ย่อขยายได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูก ปึ๊บ แยกลายเส้นภาพวาดไหมกดยกเลิกนะครับปึ๊บ อ่ากดย่อหน้าต่างดู ปึ๊บจากภาพจะเห็นว่า Gimic รูปทองเนี่ย ทับตัวเราอยู่เยอะเกินไปนะครับเราก็ต้อง เลื่อนรูปภาพของเราเนี่ย ให้เหนือขึ้นไปนะครับวิธีการก็คือ เราก็เข้าไปที่ layer รูปของเรานะครับ เข้ามาที่ layer นี่นะครับอ่าจิ้มมาที่ชั้นรูปของเรานะครับนี่นะครับให้ขึ้น กรอบสีฟ้านะครับ การเคลื่อนย้ายก็เข้ามาที่ฟังก์ชันลูกศรสี่ทิศนี่นะครับปึ๊บ แล้วเราก็เลื่อนรูปของเรานะครับขึ้นไปอ่าแบบนี้นะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จ เอา เลื่อนรูปของเรานะครับ ปรับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ทำการติ๊กถูก เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราต้องทำงานแยก layer ใน ibisPaint X เพราะว่า ในแต่ละ layer จะเป็นอิสระต่อกันเราจะทำการแก้ไข ในชั้น layer ต่างๆได้ง่ายขึ้นครับอ่า อย่างที่เราแก้ไขไปก็คือรูปภาพนะครับ อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ในถ้าเกิด Gimic กับรูปภาพเราอยู่อยู่ในชั้น layer เดียวกันครับเวลาเราย้ายเนี่ย ทั้งรูปทองทั้งรูปตัวเราก็ก็จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกันนะครับคือ แต่ละชิ้นเนี่ย มันจะรวมกันครับถ้าเกิดเราแยก layer เนี่ยสามแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถจะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับนี่เป็นเหตุผลของการทำงานแยก layer นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ้าวอ๋อลืมไปครับวิธีการ save กดย่อหน้าต่างครับ เราก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับปึ๊บบันทึกเป็น พี เอ็น จี นะครับปึ๊บภาพที่เราแต่งได้นะครับ ก็จะถูกเซฟในแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ